เฮ้ยหมี เฮ้ยดูพุงเขาดิพุงแม่งล้ำนำนมเขาไปแล้วอะทำไงดีวะ
งั้นบีก็ไปออกกำลังกายง่ายนิดเดียว
No ไม่ชอบออกกำลังกาย
งั้นมึงก็ปล่อยพุงนำนมอย่างนี้แล้วกัน
เจ๊ช่วยด่ากูหน่อยดูถูกกูหน่อยกูไม่มีแรงบันดาลใจออกกำลังกาย
ฮะเอางั้นเลยเหรอก็ได้ก็ได้ อีเตี้ยอีเตี้ยคอก็สั้นเหนียงก็มาเอวก็ไม่มีแล้วทรงผมอะไว้อย่างเงี้ยคิดว่ามั่นนักเหรอ เป็นไงเจ็บไหมโดนกูด่าโดนกูดูถูกเนี่ยเป็นไงล่ะมึง
เจ๊กูว่าตรงนี้แหละทำเลดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดี
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงวันนี้ได้หนักเล่นเบาดีอ่ะ
อีดอก เขามากับกูหมดแรงบันดาลใจกูเนี่ยหมด
กูว่ากูเห็นแรงบันดาลใจมึงละ
ทำไม
ทางนี้ทางนี้ มึงอีไว้ไม่อยู่กับชะนีแถมหุ่นดีด้วย
ไปดิ เฮ้ย
ดีดี ไงไงตบเลยไหมเอาเลยไหม
เอาดิเอาดิแม่งไม่ชอบแล้วชะนีอะไรมั่นมากจับไว้จับไว้
นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เทรนเนอร์กู
อ๋อที่มาฟิตเนสประจำเพราะผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมใช่ไหมฮะแล้วทำไมเทรนเนอร์ต้องเป็นผู้หญิงบีก็รู้อยู่แล้วเขาไม่ชอบให้บีอยู่ใกล้ผู้หญิงอ่ะ
หรือจะเป็นผมดีครับไม่ตามแผน train ตามตารางด้วย
ก็นี่ไง
ก็นี่ไงแบบนี้ไงจะให้กูเลือกเหรอกูจ่ายตังค์ให้กูมีสิทธิ์เลือกหน่อย
โอ้เว้ย
อ้าวแล้วไหนบอกไม่ชอบฟิตเนสแล้วมาทำไม
ไม่ชอบออกกำลังกายตอนนี้ชอบแล้วอยากเล่นแล้วเทรนเนอร์ใช่ไหม
ก็ไปเล่นดิ
คุณไว้โอเคใช่ไหมคะ
โอเคโอเคครับอยู่ที่บ้านผมเตะปากแตกไปแล้ว
ถ้างั้นวันนี้ train ค่ะเป็นพิเศษเลย train ค่ะเป็นพิเศษเลยไหมคะ
โอเคครับ
เจ๊เล่นอย่างนั้นอ่ะกี่วันวะ
อย่างมึงอ่ะตรวจเป็นเดือนไหม
กี่เดือนอ่ะ
12
อีสัตว์อีสัตว์
เพิ่มอีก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  มึงมันอยากอยู่ใกล้อีไว้ปะวะ
กูว่างั้นแหละ
มันเก่งใหญ่ ต่อให้
มันไม่ขึ้นให้กูอ่ะมันไม่ขึ้นให้กูอ่ะมันวิ่ง8กูวิ่ง12กูชนะเออ
ลง ขึ้น ลงค่ะ ขึ้น 3
เจ๊ดูมันเล่นดิ
เออทำไมมันดูง่ายจังวะ
นั่นแหละ แล้วพุงเมื่อไหร่จะหายเนี่ย
โอ้ยมึง ขาขา โอ้ยกูไม่เอาแล้วออกกำลังกายเจ๊พอ กูไม่ลงไม่ลงแล้วพุงกูเนี่ย
น้องน้องโอเคไหมคะน้องท้องอยู่เล่นเบาๆก็ได้ท้อง อยู่เล่นเบาๆก็ได้
หุยแรง
ไม่ได้ท้อง
โอ้ยถ้าอย่างนี้อาการหนักนะคะเนี่ยเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่ง นี่ ของอย่างนี้มันต้องใช้สูตรกันหน่อย
อะไรอ่ะอดอาหารเหรอ No ค่ะ
ไม่อด แค่ชมกินสวยๆ ก่อนนอน นี่แหละแฟบดีท็อกซ์ตื่นมาพุงแฟบพุงแฟบมันช่วยดีท็อกซ์สารพิษเร่งการเผาผลาญแล้วก็ปรับสมดุลร่างกาย
ไม่เอาอ่ะ กินแล้วกลัวบวม
อีกนิดนึงตัวจะแตกแล้วลูก อีกนิดนึงตัวจะแตกแล้วลูก
หุยแรง
นี่เลยลดบวมขับน้ำ สูตรนี้ใช้กันทั้งยิม คิดว่าควรจะเปิดวาร์ปไหมล่ะ
No No
ตามใจค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พี่แฟบแบบมีกี่กล่อง เอามาให้หมด แหม กดไลค์ขนาดนี้ไม่ตามไปอยู่บ้านเขาเลยล่ะ
เอ้า ก็ทีบีอะลงรูปฝรั่งอะแล้วติดแฮชแท็กหลัวเขายังไม่ว่าอะไรเลย แม่งมึงถูกตลอดว่างั้น
อุ้ยเชี่ยอร่อยว่ะกินน้ำผลไม้เลย อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
กูจะไปเก็บเสื้อผ้า